แหม่ม วิชุดารีวิวศัลยกรรมเจ็บที่สุดในชีวิต ประกาศชัดไม่ขอแต่งงานไม่มีทายาท การศัลยกรรมเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วในยุคนี้สำหรับคนในวงการบันเทิง บางรายก็ทำเงียบๆ แต่ไม่ใช่กับเธอคนนี้ แหม่ม วิชุดา พินดั้ม นักแสดงสาวที่เปิดใจแบบตรงๆ ในรายการต้มยำอมรินทร์ผลิตโดยเชนสองห้าหกหนึ่งแบบหมดเปลือก ที่บินไปทำศัลยกรรมเกาหลีมาถึงสามรอบด้วยกัน แต่แฮปปี้กับหน้าใหม่ที่ใช้ไลกว่าเดิม พร้อมยังได้เล่าถึงประสบการณ์มีสัมผัสพิเศษกับสิ่งเร้นลับ จนโดนทำของใส่ และเปิดเรื่องหัวใจที่คบกับแฟนหนุ่มมาสิบปี ไม่เคยแต่งงาน ไม่ขอมีทายาท คิดตัดสินใจบินไปทำหน้าใหม่ ตอนนั้นมีอะไรทำให้คิดว่าจะทำเอ่ย แหม่ม วิชุดา ตอนแรกคือเราจะใช้แอปถ่ายรูปตลอดเวลาจนเป็นความเคยชิน ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้หน้าแย่อะไรเลย แต่เพราะมันได้ช่วยเรื่องแสง แต่พอมาวันหนึ่งไม่ได้ใช้แอปถ่ายก็ตกใจ เพราะว่ามันชัดมาก หน้าจริงเราขนาดนี้เลยเหรอ มันห้อยก่อนวัยอันควรมากๆสำหรับหน้าเรา เพราะเพื่อนในวัยเดียวกันก็ไม่ได้ห้อยอะไรขนาดนี้ ตอนนั้นคือเราอายุ สี่สิบเอ็ด แต่หน้าคือเกือบ ห้าสิบ เลยนะคะ เพราะเราเป็นคนไม่ได้ดูแลตัวเองอย่างแรง ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทาครีมนี่คือเป็นปกติ ไม่มีวันทาครีมเลย เพราะเราทำงานถ่ายงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านล้างหน้า คือนอนเลย ไม่ทาครีม ไม่เลเซอร์ เพราะเจ็บเราไม่ชอบ และการที่เราไม่ดูแลตัวเองคือมีผลจริงๆ จากการที่ไม่ทาครีมไม่ได้ดูแลตัวเอง เลยต้องบินไปทำหน้าไกลถึงเกาหลีเลย แหม่ม วิชุดา คือก่อนหน้าที่เราจะไปเกาหลี เคยถูกหมอที่เมืองไทยฉีดไขมันเข้าใต้ตา แล้วเขาฉีดผิด แล้วมันเกิดข้อผิดพลาด คือมันไม่ได้อยู่ในที่ที่เราอยู่ เราเลยหลอนตั้งแต่ตอนนั้นไม่กล้าทำอีก เพราะถ้าเกิดพลาดอีกจะทำยังไง เพราะเหตุนี้เลยตัดสินใจไปทำที่เกาหลี แล้วก็คือราคาแพงมาก แหม่ม วิชุดา ใช่ค่ะ การที่เราไปทำหน้าแต่ละรอบค่อนข้างแพง แต่คุ้ม แล้วกลัวไหมที่ไปทำแล้วกลายเป็นคนอื่นไปเลย แหม่ม วิชุดา คือก่อนที่เราจะไปทำจะมี consult เขาจะบอกเราได้หมด และห้ามเราด้วย เขาอยากให้เราทำทีละอย่าง เนื่องจากว่าสิ่งที่เราอยากทำมากกว่านั้น ถ้าหน้าเราเข้าที่แล้วอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ แต่การศัลยกรรมหลายๆคนที่ได้ไปทำแล้วจะบอกว่าติดจริงไหม แหม่ม วิชุดา จริงๆเราจะไม่เถียงเลยถ้ามีคนบอกว่าเราเสพติดศัลยกรรม เพราะเราขี้เกียจเถียงแต่ถ้ามานั่งจับเข่าคุยกัน อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เราบินไป เขาไม่ได้ให้เราทำศัลยกรรมทุกรอบหรอก อันไหนที่เราทำแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เราทำอีก แต่มันเป็นการบินไปบางครั้ง แต่ทำผิวหน้า ผิวตัว ความเจ็บในชีวิตที่เคยสัมผัสจากการทำศัลยกรรมครั้งไหนที่ทำแล้วเจ็บมากที่สุด แหม่ม วิชุดา ตอนนั้นไปปลูกผมพร้อมกับดึงหน้า ปลูกผมคือกรีดข้างหลังมาทั้งแผงเลย แล้วเราไปดึงหน้า ทำให้เรานอนไม่ได้ มันเลยทำให้เราเจ็บตลอดเวลา แต่เราก็พยายามออกไปเดินนะคะ เพราะถ้าเดินจะหายเร็ว ก็เดินทั้งๆที่หน้าเราพันแผลอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะที่นั่นไม่มีใครสนใจใคร ได้หน้าใหม่สวยใสเหมือนเข้าวงการใหม่ เลยขอย้อนไปก่อนเข้าวงการ คือไม่ได้มาในบทนางร้ายเลยใช่ไหม แหม่ม วิชุดา ตอนแรกที่เราเข้ามาเป็น เราเป็นนางเอกก่อนเลย ตอนที่เข้ามาในวงการคืออายุ สิบสอง ค่ะ พอสักช่วงอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ก็มีละครเรื่องนางอาย เขาก็จะมีนางเอกสองคน มีจอยศิริลักษณ์กับเบนซ์เป็นนางเอก แล้วก็จะมีนางร้าย เราเป็นคนที่ได้รับบทนางร้ายในเรื่องนั้น โดยป้าแจ๋วเป็นคนคัดเลือก เพราะว่าป้าแจ๋วเขาเคยเล่นละครเวทีกับเรา แต่ละครเวทีที่เราเล่นเป็นนางเอกนะ เรายังคิดอยู่เลยว่าป้าแจ๋วจะเห็นความร้ายในตัวเรายังไง ตอนแรกจะไม่รับแล้วด้วย ด้วยความที่เรากลัวคนติดภาพ เดี๋ยวกลับมาเล่นเป็นนางเอกไม่ได้ ป้าแจ๋วเลยโทรศัพท์มาสั่งสอนนิดหน่อย ถ้าเธอจะเล่น เธอจะเลิฟบทนี้ และเธอจะค้นเจอตัวตนที่แท้จริงของเธอ เราก็เลยเล่น และก็ค้นพบตัวเอง เพราะเรามีความสุขมาก สนุกกับการเล่นละครทุกฉาก มีความเล่นลูก เล่นเสียง ทุกอย่างเลย แถมยังเป็นนางร้ายสายฮา อันนี้ยากกว่าการเป็นนางร้ายไหม แหม่ม วิชุดา เราต้องเป็นตลกตลอดเวลา แต่คือตัวจริงของเราคือไม่ได้เป็นคนตลกเลย เป็นคนเครียดมาก แต่เราเป็นคนคุยสนุก เวลาเราอยู่ต่อหน้าทุกคน เราจะต้องเป็นคนคุยตลก คุยสนุก มีแต่เรื่องสนุกมาคุยกัน มันก็เลยมีแต่ความครื้นเครง เห็นสนุกมีความสุข และมีชื่อเสียงในวงการ แต่ทำไมถึงจะอำลาวงการไป แหม่ม วิชุดา ตอนนั้นเหมือน สิบเก้า ยี่สิบ เราก็จะจิ๊บหน่อย งานเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียนหนังสือ เพราะตอนเด็กๆเราเรียนสอบเทียบมาตลอด ไม่ได้เรียนปกติเหมือนคนอื่น ตอนนั้นคิดแค่ว่าฉันต้องไปต่างประเทศเลย ไปอยู่อเมริกาหกเดือน แล้วคืออยู่ไม่ได้ เรารู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ยากมาก เรามาทำอยู่อะไรที่นี่ ก็เลยกลับมาอยู่เมืองไทยเหมือนเดิม รับงานเหมือนเดิม อยู่มาจน สามสิบ กว่าปีนี้แล้วค่ะ ตั้งแต่ครั้งนั้น เราก็ไม่คิดจะอำลาวงการหรือจากไปจากวงการอีกเลย อยากทำงานทุกวัน แต่ก็มีบ้างไปเกาหลี แต่ไปไม่กี่วันก็กลับมา แต่มีอีกเรื่องที่ไม่มีใครรู้ แหม่ม วิชุดาเป็นคนเห็นผีมาตั้งแต่เด็ก และมีสัมผัสพิเศษ แหม่ม วิชุดา ใช่ค่ะ ถ้าเด็กที่จำได้คือประมาณสิบขวบ คือเราไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนมาคุยกันเลยนะคะ แต่ที่เราเห็นคือมันมีหุ่นสำหรับไว้ใส่เสื้อผ้าอยู่ในบ้าน แล้วเราก็ตั้งชื่อเขาว่าลินดา ก็พูดคุยเล่นกับเขา แล้วมีวันหนึ่งเรานอนหลับ เหมือนกับเราฝันว่าเราเดินเข้ามาในบ้านแล้วเดินผ่านลินดา แล้วเราเดินเข้าไปในห้องนอน แต่พอเข้าไปในห้องเราเห็นลินดานั่งคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็รีบวิ่งออกไปดู เขาก็ยังอยู่ที่เดิม แต่เราได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังออกมาจากห้อง เหมือนมีคนกดโทรศัพท์อยู่ ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ในห้อง แต่อันนี้คือเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามาเล่าให้ฟัง เรากับลินดาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนั้น คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับเรื่องลินดา เพราะเวลาเพื่อนเรามาหาเราที่บ้าน เขาก็จะรู้สึกว่ามีคนเดินอยู่ในบ้าน จนเราต้องหักแขนหักขาลินดาออก และเอาไปไว้ในห้องเก็บของ คือคนที่มีสัมผัสพิเศษจะเป็นคนที่ถูกทำของใส่ง่ายมาก เราเคยโดนทำของใส่ เพราะว่าคนที่ทำเขาอยากให้รักให้หลงเขา มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แคร์ความรู้สึกของคนคนหนึ่งเยอะมาก เยอะกว่าปกติ เราก็เลยบอกน้องเราว่า พี่ว่าพี่โดนของ เพราะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราโดน เพราะเหมือนว่าเขาทำให้เราใส่ใจเขามากกว่าคนอื่น และคือหัวใจเต้นจนอยู่ไม่ได้ ต้องไปหาเขา แล้วคือไม่ใช่แฟนเรา ไม่ใช่คนที่เราคบด้วย และที่เราพิสูจน์ได้ว่าเขาทำของใส่คือ เพื่อนเราพาไปที่ที่หนึ่ง แล้วเขาให้เรานั่ง แล้วก็ตั้งขาขึ้น แล้วก็ไหว้ และคือพอพระสวด ขาเราที่ตั้งก็เริ่มงอ ไม่ยอมตั้งเลย ทุกคนที่ไปแก้ของเป็นแบบนี้ทุกคนเลย แล้วพอไปแก้แล้วคือ ความรู้สึกที่เราหลงกับเขาคือ หยีใส่เลย ที่ไปทำคือเป็นการตัดสัมพันธ์ แต่หลังจากที่เราไปทำคือ สิ่งที่เราเคยสัมผัสได้คือหายไปหมดเลย ตัดสัมผัสพิเศษออกไป แต่ความสัมพันธ์กับคนรู้ใจยังเหมือนเดิม จริงๆมีแฟนใช่ไหม แหม่ม วิชุดา มีแฟนนะคะ เราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย เราก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ สำหรับแฟนคนนี้คบกันมาปีนี้เป็นปีที่สิบแล้ว แล้วมีแพลนจะแต่งงานมีลูกไหม แหม่ม วิชุดา คือจริงๆเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีแรกแล้ว คือเราสามสิบกว่าแล้วนะคะ เราไม่ชอบแต่งงาน ขนาดไปงานแต่งงานเรายังไม่ค่อยไปเลย ไม่อยากใส่ชุดสีขาว เพราะรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเอง แต่แฟนอยากแต่งงาน แฟนอยากมีลูก แต่เราเองที่ไม่ปกติ เราไม่ยอมแต่ง แต่ถ้าจะมีลูกเอาสิบล้านเดี๋ยวจะมีให้ เพราะเราต้องเลี้ยงลูกเอง ต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีข้อแม้เยอะจะมีทำไม ซึ่งในเรื่องการแต่งงานการมีลูกคือ เราคุยกันตั้งแต่ก่อนที่เราคบกันเลย ซึ่งเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราตกลงกันมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันเป็นความตั้งใจของเราเลยที่ว่าจะไม่แต่งงานและไม่มีลูก แต่สำหรับแฟนคนนี้ที่เขาอยู่กับเราได้ เพราะเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น ทุกวันนี้ที่เก็บเงินไว้ก็เพื่อดูแลคุณแม่ ดูแลตัวเองยามแก่ เพราะต้องเก็บเงินมากมายไว้ดูแลตัวเองจึงต้องรับงานเยอะ และตอนนี้คือยังทำน้ำพริกออกมาขายอีก แหม่ม วิชุดา ใช่ค่ะ ตอนนี้ขายน้ำพริกชื่อว่าจงสู้ น้ำพริกตัวนี้เกิดขึ้นตอนช่วงโควิด เพราะช่วงนั้นเรากินเยอะ และรีวิวเกี่ยวกับสินค้าที่เป็นอาหารเยอะมาก และเราเป็นคนชอบกินน้ำพริกมาก แล้วคือเราไปทานน้ำพริกอันนี้แล้วเราชอบมากเลย เลยไปติดต่อให้เขาทำส่งมาให้เรา และอีกอันคือหมูฝอย คือขายดีมาก เพราะทำส่งต่างประเทศด้วย เกาหลี อเมริกา สิงคโปร์ ใครสนใจอยากลองชิม สามารถติดต่อได้เลยทาง ไอ จี แล้วพิมพ์จงสู้นะคะ